ครับ ก็ขอเจริญสุขไปยัง FC อำพล Channel ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ครับ วันนี้ตะวันค่ำคล้อยนะครับ ลงทุกที สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็เหลือไม่อีกไม่กี่วัน เหลือวันสองวัน ฉะนั้น FC อำพลก็จะหน่ายหูหน่ายตาปู่เทพ ขอบคุณที่ให้กำลังใจปู่เทพเสมอมา ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่เดินทางมาร่วมพิธีเปิดศาลท้าววิรูปักโขนะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณ YouTube ทุกช่องที่มาทำสื่อทำแนวทางตัวเลขให้กับ FC ใครชอบตัวไหนก็จัด ใครไม่ชอบก็ผ่านสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ มีเลขพี่กับเลขน้องนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ หากแม้นว่ามันออกตัวที่ปู่เทพเขียนไว้ในนี้นะครับท้าววิรูปักษ์มาตั้งแท้แน่นอนครับ แล้วก็จะมีกองยาวจากเมืองลิง เมืองทีประสานไว้แล้วครับ จะแห่มาจากสี่แยก พร้อมกับเครื่องบวงสรวงตรงนี้เต็มไปหมดนะครับ คุยกับบรรดาคณะ FC และพ่อๆแม่ๆพี่น้องที่เชื่อและศรัทธาในตัวเลขปู่เทพอยู่ ขอบคุณที่ตั้งตารอ หากแม้นบุญกุศล สายมูเตลู หลวงปู่เทพตัวเป็นคนหัวเป็นนาค ได้อำนวยอวยชัยให้กับบรรดา FC ช่องอำพล Channel ก็ขอให้เลขที่จะปล่อยไปในวันนี้โค้งสุดท้าย จงออกแนวทางผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวนะครับ3ตัวท้ายและ2ตัวท้าย ขอให้พี่น้องช่องอำพล Channel จงร่วมกันนะครับ หากแม้นเป็นบุญกุศล หากแม้นตัวเลขมันออกนะครับ จะมีเลขพี่เลขน้องนะครับศาลท้าววิรูปักษ์เสร็จแล้ว เหลือแต่ท้าววิรูปักษ์กับองค์ดำที่จะขึ้น หากแม้นเป็นบุญกุศลงวดที่2นะครับ งวดแรกเข้าไปแล้ว ขอบคุณที่พี่น้องโอนเงินมาร่วมบุญกับปู่เทพนะครับ ปู่เทพทำเสร็จเป็นสมบูรณ์แล้วสำหรับงวดนี้พี่น้องตามต่อครับ มาใกล้ๆอำพลชัดเจนไหม
ชัดครับ
มีเลขตัวไหนมั่งอำพล
ก็ เป็น3ตัวนะครับก็มี789นะครับ675
675เนี่ยเป็นเลขตัวน้อง789เป็นเลขผู้พี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองนะพี่น้อง ไม่แน่นะครับออกตัวเดิมนะ ตัวเดิมมันจะเป็น867ใช่ไหมที่ออกเมื่อกี้นี่867แต่ว่าตัวน้องเป็น675ใช่ไหม นี่คือตัวน้องนะครับกันไว้นะ FC กันไว้เลย675นี่ตัวกัน นะครับตัวแท้ก็คือตัวที่ปู่วงกลมไว้ นะครับจากนั้นก็เป็นเลข79ใช่ไหม87 77 89นะครับพี่น้องเห็นตัวไหนไหมที่ปู่เทพวงกลมไว้คือเลขตัวไหนอำพลครับ
ก็ที่วงกลมไว้นะครับเป็น3ตัวก็จะเป็น789นะครับส่วน2ตัวก็มี77และ75นะครับซึ่งปู่เทพวงกลมไว้
เม็ดเดียวเลยครับ
เม็ดเดียว
ฉะนั้นพี่น้อง หากแม้นยังเชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพอยู่ วันนี้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับหยิบไว้เลยว่าจะทันไม่ทันไม่รู้นะครับ ขอให้พี่น้อง ที่ติดตามช่องอำพล Channel อยู่ วันที่1 4 โมงเย็น ขอให้พี่น้องที่เชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพ และ ครูบาอาจารย์ปู่เทพก็คือท้าววิรูปักโข ที่เขาเรียกว่าปู่เทพปู่เทพตัวเป็นคนแต่หัวเป็นนาค ก็ขอให้เกื้อกูล ดลบันดาลทรัพย์สินเงินทอง ให้กับ FC ช่องอำพล Channel FC ปู่เทพ ที่เชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพอยู่ ก็ขออ้างอิงแด่ทั้งพระพุทธ ทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ทั้งคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่าเทพารักษ์ทั้งหลายเหล่านาคาทั้งสี่ตระกูล จงดลบันดาลทรัพย์สินเงินทองมาให้พี่น้อง จงประสบผลแต่โชคดีในวันที่1 กันยายน 2566 ขอให้เฮงปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับสาธุครับ